ค่ะทุกคนค่ะวันนี้นะคะบีมมีข่าวดีจะบอกนะคะต่อสามนะคะที่อยากจะผิวสวยนะคะทานคอลลาเจนมาหลายตัวแต่ว่าไม่ถูกใจสักทีนะคะบีมแนะนำคอลลาเจนตัวนี้เลยค่ะคอลิเจคคอลลาเจนกล่องนี้นะคะทุกคนตัวนี้นะคะเป็นคอลลาเจนที่มีปริมาณคอลลาเจนที่เหมาะกับร่างกายที่สุดนะคะคือในหนึ่งซองเนี่ยจะมีคอลลาเจนมากถึง5,000มิลลิกรัมนะคะซึ่งเป็นปริมาณที่เหมาะกับร่างกายค่ะบอกเลยนะคะว่า ยืนหนึ่งเรื่องผิวนะคะย้ําว่ายืนหนึ่งเรื่องผิวนะคะใครที่มีปัญหานิ้วรอยแกะกระไว้นะคะมีลิ้วรอยฝ้ากระจุดด่างดำนะคะผิวไม่สม่าเสมอผิวแห้งก้านผิวขาดน้ําขาดการดูแลนะคะบีมแนะนำคอลาเจนคอลิเจคอลาเจนซองนี้เลยนะคะทุกคนในหนึ่งซองมีคอลาเจนปริมาณที่เหมาะกับร่างกายมากๆนะคะก็คือตัวนี้นะคะสามารถละลายในน้ําเย็นได้เลยนะคะทุกคนรสชาติอร่อยไม่คาวนะคะบอกลาคอลาเจนข้าวไปได้เลยะค่ะตัวนี้นะคะจะเป็นรสสตรอเบอรี่นะคะคือทานไปบอกเลยว่า ผิวดีมากๆค่ะทุกคนแล้วคือทานแบบติดใจแบบถอนตัวไม่ออกเลยนะคะที่สําคัญนะคะสารสกัดหลักๆที่โดดเด่นมากๆนะคะก็คือจะมีไฮโดรไลท์คอลลาเจนแบบทายจากป่าประเทศญี่ปุ่นนะคะซึ่งตัวนี้นะคะจะช่วยให้ผิวเราเนี่ยมีความยืดหยุ่นกระจ่างใสชะลอไวัยได้ดีมากๆคือบอกแล้วนะคะว่าตัวน,นี้ยืนหนุงเรื่องผิวแล้วที่สําคัญมากกว่านั้นนะคะจะมีสารสกัดในตัวของ ซีบัคทอนนะคะที่ช่วยในเรื่องของผัดเซลล์ผิวได้ดีมากๆซึ่งบอกเลยนะคะว่าซองนี้นะคะทานไปแล้วนะคะมีวิตามินเพิ่มถึง15เท่าคือบอกเลยนะคะว่าดีกว่าคอลลาเจนทั่วไปสุดๆไม่ขาวรสสตรอเบอรี่ดีสุดๆค่ะทุกคนใครที่อยากจะผิวสวยผิวใสผิวอิ่มน้ำนะคะบีมแนะนํำตัวนี้ที่สําคัญมากกว่านั้นช่วยในเรื่องของกระดูกข้อต่ออีกด้วย